สวัสดีครับพบกับช่องน้องเมย Channel เช่นเคยครับ คลิปนี้ก็น้องเมยก็มาพามาแหย่ไข่มดแดง ได้ไม่ได้ก็มาลุ้นกันเนาะ เดี๋ยวจะได้กินเนาะไข่มดแดงนี่ก็ได้ อยู่สูงลำบากลำบน
ไข่มดแดง
มันเป็นของหากินยาก โอ้เต่าน้องเมย ปั่นแล้วล่ะจูดเรียบเรียบรถแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมีได้ ตาเป็นควัดเนาะเดี๋ยวจังมาเบิ่งมาลุ้น ว่ามันจะมีทาน มันจะเป็นแนวใดเนาะ โอ้ยไม่ต้องขึ้นมาค่ะ ระวังตกนะคะ <laughs> จะปีนขึ้นมาทำไม
ไปจะไปตีมัน
เราจะไปตีมันทำไมเอาเอาระวังล้ม ระวังตกโบก มันร้อนนะคะมันร้อนอย่าไปตีมันนะเดี๋ยวมันแตก ไป ไปไปต่อ มันแรงเกิน มันจะเป็นสไลเดอร์ซะละ ฝนก็ยังไม่ตกสักที ยังไม่ตกแรง ต้นมะขามน้องเมยกับ
แม่มาอีกแล้ว
ไหนดูมะขามหน่อยโอ้มะขามก็มีหมากอยู่ โอ้แต่หมากไม่ดกเนาะ
ยายขอชีอูเน่มาให้ชี
สีดามีไหม
ยายขอชี
ไม่มีเลย
มาให้ชีน้ำ มามาให้
อืม มีห้างอยู่เนาะ ห้างหนึ่งห้างก็จะแห้งแน่แล้วมัน อากาศมันร้อนหลาย โอ้ยทุ่งนาก็แห้งแล้งเนาะ ไปแย่งคุณยายนอนอูซะแล้ว มัน หังมันแห้งเลย มันห่าง จักจั่นกับ บัวลายดอกพอพอสิไป พอสิได้ ไม่มีหังมดแดงเลย อ้าวน้องเมย ไปนอนอู่สบายเลยนะยายไกวอยู่นั่นแหละ มาช่วยคุณตาจับไม้แหย่มดแดงนี่ เดี๋ยวมีอยู่ อืม เหี่ยวะ โอ้ เหี่ย น้องมวยมาเก็บได้ไหมนี่ <laughs> โอ้ย กระตามันบ่ ปากมันบ่กว้างเนาะ โอ้ ปากตามันบ่กว้าง กระตาแบบนี้เป็นกระตาหาเห็ดเนาะ เก็บเอา
พ่ออย่าติดมาใส่กัน
นี่ตาสีดา อืม
ตั้งบาทเนี่ยใกล้ที่สุด
พี่อู้ตาสีดาย
อืม นี่จะไข่กำลังเป็นผล
ปูลงที่ดิน โอ้ เนาะ สีดายมั้ง ว้า ใครบอกลาย
นี่ฮะนี่ก็ไข่
โอ้ยเจ็บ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 
เก็บไปนำกัดไปนำ
ระวังกัดตาด้วย
ตาโตหรือเปล่า
ตาแดงหมดแล้ว
เหนียวใส่
เหนียวใส่
โอ้ย
น้องมืออย่าเข้ามานะ มันลุมเอาแล้วนี่เห็นไหม
ตัดต้องมือ
อืม
ต้องดีเลย
อืม เห็นไหมมันลุมลุมกล้องเลยนี่มันลุม เห็นไหมนี่มันลุมตาม ดูนี่
ดูดูมัน มันกัดต้องมือมันมันก็ตีเลย
อืม
เห็นไหม
แสบมันร้อน
ไว้ก็ตายแล้ว
โอ้ยหนูว่า
โอ้ย
เมื่อมื้อแลงหนูขึ้นตุ่มแท้
คันเลี้ยงได้นี่ คันเลี้ยงได้ผลคืออันเขาเฮ็ดใน YouTube นี่ห่วย มันก็สิได้เลี้ยงเอาอีหลีนี่ เว้าแล้วเราก็บ่ได้ลองเฮ็ดอีหลีเว้ย เทื่อมันได้ผล
ไม่เอา
บ่ได้ผลก็บ่เสียหลายลองเฮ็ดเบิ่งจักอัน จักขวด ซื้อขวดโหลมาอันหนึ่ง เศษอาหารอิหยังเหลือก็เอามาให้มันกิน
หมายาวๆเนี่ย
เอาน้ำให้มันกิน
เต็มเบิด
เต็มเบิด
ก้อยเนี่ย ก้อย
อืม
ตา เอาหมายมา
เอาไว้แหละเอาไว้แหละ
เอาหมายมา ว้า ตา
อืม แต่เสียดาย
เฮ้ยกงบัว
<laughs> เคลียร์ให้ตา ตัดออก จับออกให้ตาหน่อยนี่ อืม จับออกให้ตาหน่อยนี่ จับได้ไหม
เอ๊ะ
<laughs>
มันเกมจะกัด มาก่อนแล้วจะถ้ามันจะกัด ไป
บ่ไหวละบ่ไหวละ อืม คือง่วง
จับไม่ได้มันจะกัด
แย่ไข่มดแดงนี่เด้หั่งหนึ่งหั่งต่ำๆไข่เต็มอยู่บ่จักนี่ก็ได้ มีหั่งหนึ่ง โอ้มันผมว่าหั่งบ่ใหญ่เนาะแต่หั่งน้อยๆ แยกเป็นหั่งละเล็กละน้อย อืม อ๋อ
ที่ซ้อนสาม
นี่ มดแดงเฝ้าพวงมะม่วงบ่มีมะม่วงให้เฝ้า อืม
หมามันก็ไม่กิน
บอกว่าอย่ามาง
อะไร
บอกว่าอย่างงามดแดงมันกัด
<laughs> อะไรมาชี้หน้ากันทำไมดูเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน <laughs> เดี๋ยวโดนมาชี้หน้ากันทำไมแหมน้องเมย มาชี้หน้ากันทำไม
มาพูดมาเที่ยว
เอา เดี๋ยวพอได้นั่นดิ แกงแกงใส่ปลาแห้ง ปลาแห้งปลาย่อน ซื้อมาใหม่หนึ่ง แกงใส่ปลาแห้ง คือจะว่าบ่มีผักหวานหั่นนะ เอาอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
อย่าเข้าไปอยู่ใน
<laughs> ระวังมดแดงนะคะ
ไอ้นั่นนะหมดนะลูก
นี่มาดูไข่มดแดงโอ้บ่ได้บ่ได้อย่ามามันกัด เด้อู้ บ่ได้กินอยู่ แต่ว่าก็ ลำบากเกือบหนึ่งเนาะ เอาปิดคลิปแล้วน้องเมยอ่ะฝากสวัสดีหน่อยเร็ว
ใจหมดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว
ตกใจหมด
เออตกใจหมดเอาฝากหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องเมยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ